แข็งแกร่ง ราคาจับต้องได้ DJI T70 โดรนเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุด ระบบพลังงานอัปเกรดใหม่หมด ใบพัดคาร์บอนไฟเบอร์ขนาด 62 นิ้ว ประสิทธิภาพด้านกำลังและแรงขับดีขึ้น 24% น้ำหนักบรรทุกสูงสุด 70 กิโลกรัม พร้อมจุดเด่นด้านประหยัดพลังงานและการบรรทุกหนัก อัตราสิ้นเปลืองการพ่นลดลง 25% ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพ ควบคุมศัตรูพืชได้ทันเวลา DJI AGRAS T70 รองรับน้ำหนักสูงสุด 50 กิโลกรัม หัวฉีดคู่ระบบใหม่ อัตราไหลสูงสุด 30 ลิตรต่อนาที รองรับงานที่ต้องการอัตราการไหลสูง สำหรับพืชสวนที่มีกิ่งก้านใบหนาแน่น เลือกติดตั้งหัวฉีดพ่นพลังละอองหมอก อัตราไหลสูงสุด 40 ลิตรต่อนาที โครงสร้างแบบมอเตอร์คู่ทนทาน ปรับขนาดละอองหมอกเล็กสุดได้ 10 ไมครอน เพิ่มการแทรกซึมของน้ำยาอย่างมีประสิทธิภาพ รองรับการฉีดพ่นหลากหลายรูปแบบ ระบบหว่านเมล็ดและปุ๋ย ตอบสนองความต้องการในการโปรยและหว่านหลากหลายรูปแบบยิ่งขึ้น T70 เปลี่ยนถังหว่านได้รวดเร็ว รองรับน้ำหนักสูงสุด 70 กิโลกรัม ระบบการหว่านรุ่นใหม่ โปรยได้สูงสุด 400 กิโลกรัมต่อนาที ความกว้างในการหว่าน 10 เมตร รองรับการโปรยรวดเร็วเต็มพื้นที่ เพิ่มประสิทธิภาพงานมากขึ้น 20% มอเตอร์เกลียวแรงบิดเพิ่มเป็น 2 เท่า โปรยได้ลื่นไหลแม่นยำมากขึ้น มีเกลียวหลากหลายรูปแบบรองรับเมล็ดและปุ๋ยหลากหลายประเภท โหมดขนส่งในไร่รองรับงานขนส่งทางอากาศ พร้อมโหมดยกของด้วยลวดสลิง รองรับน้ำหนักสูงสุด 65 กิโลกรัม ระหว่างบินจะปรับสมดุลอัตโนมัติ ปรับท่าทางอย่างชาญฉลาด ลดแรงส่ายของของที่บรรทุก งานขนส่งราบรื่น T70 ชี้จุดโหลด จุดปล่อยของด้วยระบบ AR พร้อมทั้งแสดงตำแหน่งจุดหมายปลายทางบนรีโมทแบบเรียลไทม์ขนส่งด้วยระบบบังคับแบบแมนนวล สามารถหาจุดปล่อยโหลดได้รวดเร็ว รองรับการบินอัตโนมัติ รองรับการชั่งน้ำหนัก ป้องกันการบรรทุกเกิน ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ ระบบเซ็นเซอร์ 3.0 เรดาร์ array แบบแบ่งเฟสหน้าหลัง ตรวจจับสิ่งกีดขวาง รอบทิศทางเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องตัว รองรับน้ำหนักขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย ตรวจจับสิ่งแวดล้อมแบบเรียลไทม์ 6 ทิศทาง พร้อมระบบล็อกแขนอัตโนมัติเมื่อมีโหลด รองรับระบบหลบหลีกหลายทิศทางระหว่างบินกลับ ตรวจจับคนสิ่งกีดขวาง พร้อมบินอ้อมอัตโนมัติ มีระบบไฟ LED สูงต่ำ พร้อมไฟเสริมมองลง ปลอดภัยแม้บินกลางคืน ระบบ AI จดจำสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ บินมากขึ้นยิ่งปลอดภัยมากขึ้น ควบคุมและใช้งานง่ายแม้เป็นมือใหม่ก็สามารถใช้ได้ ใช้งานง่ายกดปุ่มเดียวสามารถบินขึ้นได้อัตโนมัติ ไม่ต้องควบคุมตลอดเวลา ทั้งมือใหม่และมือโปรใช้งานสะดวกสบาย ระบบใช้งานร่วมกันระหว่าง RTK กับมือถือ วางแผนแปลงได้ทันที ระบุตำแหน่งแม่นยำ ลดการพ่นซ้ำหรือพลาดเป้า บินอัตโนมัติในสวนภูเขา ระบบบินอัตโนมัติเต็มรูปแบบ จดจำผลไม้และสิ่งกีดขวางอัตโนมัติ สร้างเส้นทางการบินแบบ 3 มิติแม่นยำ ระบบพลังงานคือหัวใจหลักของการทำงาน ปรับปรุงการใช้พลังงาน ระบบใหม่แบตเตอรี่ 30 แอมป์รองรับการบินระยะยาวนาน ใช้ร่วมกับสถานีชาร์จ ความถี่แปรผัน ชาร์จเร็วภายใน 8 นาที สามารถฉีดพ่นได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องชาร์จอัจฉริยะ 12 กิโลวัตต์ และชาร์จจากรถยนต์ 15 กิโลวัตต์ เงียบประหยัด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นยังมี DJI AGRAS T70P แบตเตอรี่บินอัจฉริยะ 41 แอมป์ ถังบรรจุน้ำยา 70 ลิตร รองรับงานที่ต้องบรรทุกหนักและบินนาน ระบบระบุตำแหน่งแม่นยำแม้ไร้สัญญาณ ปัญหาสัญญาณ RTK และสัญญาณรบกวนเกิดขึ้นได้เสมอ DRTK 3 รุ่นใหม่สำหรับเกษตรกร ใช้งานได้ทันทีไม่ต้องติดตั้งค่าพิกัด แม้ไม่มีเครือข่ายหรือถูกรบกวนจากไอโอโนสเฟียร์ยังสามารถระบุตำแหน่งระดับเซนติเมตรได้ คงความเสถียรภาพของการบิน หากสัญญาณถูกบดบัง รองรับอุปกรณ์เสริมส่งสัญญาณผ่านระบบ 4G หรือรีเลย์ภาพ ส่งภาพได้เสถียรต่อเนื่อง DJI AGRAS T70 Series โดรนเกษตรรุ่นใหม่ทั้งแข็งแรงและราคาคุ้มค่า สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ แฟนธอม โดรนเกษตร